ธุรกิจแม่แตนกำลังเริ่มทั้งใบตอง พุ่นน่ะเมื่อวานนี่ก็ไปเอาใบตองมาซื้อเด้อค่ะ มื้อนี้ไปตลาด อ่ะ จู้จู้อ่ะ ขนมขนมใส่ไส้
ให้ครอบครัวเฮ็ดหยังกินเด้อบัดนี้เด้อ
ขนมใส่ไส้ ฟักทองบวช ขนมใส่ไส้ฟักทองบวชสาคูกวน อ้าว เต็มคันรถเลย เต็มคันรถเลยบ้านนี้ กินเข้าไป หืมผู้นี่พาไปตลาด
ค่าน้ำมันค่ะค่าน้ำมัน จ่ายมาเลยค่ะ
บอกผู้ใด พุ่นน่ะ น้องมัด
เอาน้ำแดงเนี่ย
ที่ ที่ไปของครัวนี่มีซ้ำนี่บ่
เออเขาไว้นี่แหละจะไม่กินนี่นี่
ที่ไปของครัวมีซ้ำนี่บ่
แมน
เต็มท้ายรถนี่ของแม่แตน คนเดียวแม่นบ่ มะเขือ จักหน่วยแหน่
บอ
จักหน่วยแหน่
ไม่แย่งเขากินเนี่ย
บ่ได้แย่งขอแหม่พวกเนี้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งนะหมักมังคุดหน่วยเดียว มาด มาดฟาดสมอหน่วยใหญ่แท้
อันนี้มันเป็น มังคุด
ปอกมังคุดกับบ่เป็นโอ้ บ่ได้กินคักๆยายสวยฮู้บ่หมักอีหยังนี่
บ่องุ่นไง อะ
เอ้า
ใบน้อยแก่เลยทิมน้อยบ่แก่เลยสิ
แบบ
โอ้งามอยู่ อ่ะพี่ ใส่ให้ทวดเบิ้งให้ย่าเบิ้ง
ใส่ยามันขนาดใบมันมันกัดบ่มันก็บ่กัดยา
ใส่ให้ย่าเบิ้ง
เอาใส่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 ได้นี่เอาใส่ได้นี่
วียัน้
โอ
นี่แง่ โนโน่นั่นเจ้า
โอ้
เออโนโนขวางล้ม เออดม เอาบ่นี่
โนโนโน
เอาน้ำถวดบ่นี่ เออมันไตบ่ลูกมันไตบ่ ไต เม็ดมันไตเบิ่ง
มันตายแล้ว มันตายแล้วเห็นไหมมันตายแล้ว ตายแล้ว เอออ้ายไปแล้วนั่นนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วนั่นนะบ่ตาย
อีหลาจับไหมลูก
ให้เด่นปูปันมาบักไส้เนาะเลี้ยงมาบักไส้โอตะปูนี่ไรเด่น ตื่นมา
มันอยากเจ็ดตัง
หายใจบ่ออก
เฮ้ยเอามันปีนลงทางนึงเออเดี๋ยวมันก็ไตลูก ใจ ใจ คุณคุณไปเอาน้ำขวด
รับบักเบียร์ให้ยัง
จะเข้า
โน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 
เอา เอา
ไอ้ไอ้หน้ากับไอ้ไข่ ไตแล้วลูกไตแล้ว
นั่นปูไตแล้วปูไตแล้ว
มาไก่เราจะมาไก่เด้อ
ปูไตแล้ว
เอามากินจักหน่อยดิเก
บอกปูมา บอกปูมา
จะไปรักขา
อืม
สวัสดีค่ะ ดากทำไมมันจุดิน เปลี่ยนหรือยัง
เอ้าหัวเขาแล้วล่มมือหึง
ลมหมู่บ้านนี่
ตอนใด
ตอนแรก ตอนแรก
มามามา
อยู่นครแล้ว
คุณอามัดมาแล้ว
เอาดูแขนอาไปเอาเอาให้อาเบิ้ง
ไม่ยังเสียแปลรถบัสขึ้นจีบะนี่
อามา เออยับรถบ้านออกจากมึง
<laughs> บัดนะ
เรามันจมลงเลิกปานนั้นน่ะ
ดินมันสุดมันลมลงมันก็เอาบ่ได้ดอก
เย้อันใจบ่ลูกอันใจบ่ ใจ
พูดไปเอาเป๊ะๆน้ำยามาเล่นเป๊ะๆน้ำยาไหมเดี๋ยวเป๊ะๆน้ำยามาเล่นเด้อไปนั่งเล่นเป๊ะๆน้ำยาเด้อ
แน่แน่แน่ มันได้ก็ตายเบิด เขาเจ้าเอาขึ้นได้อยู่ดอก
ไปไป
อืม โนโนโนบอกทวด
นะแม่ไปเอาเป๊ะๆ
บอกทวดจ้ะ
เอาเป๊ะๆไหม
โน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 เออโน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 
อืม
โอ
เรียบร้อ้ยคิดแล้ว
ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย เย
ไอ้ฮาเบิดกับปูน่ะ
้
อย่าไปเลย
อืม
ตาย
ตายเลย
ว่าตายจ้ะ
ขาหลากเลย โนโนโนมันสิชนมันสิชนเอา
แน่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 ไม่ติดต่ำนี่ลูก
มันปิดมาได้ต้องเคาะเอาเคาะเอาก่อน
ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้
ดีใจแม่มจะเนาะ ดีใจแม่มจะเนาะเขา
เอาใส่มือให้ทวดเอาใส่มือให้ทวด
มันมีกามบ่ล่ะมันสิบ่หนีบมันสิ
บอมันบ่หนีบบ่หนีบโอ้อ่อน